คิมจงวอนนักเขียนด้านมนุษยศาสตร์ชาวเกาหลีใต้ เขาได้ตั้งคำถามและศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมนุษย์ เขาพบ 5 หัวใจที่แสนทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์คือ 1. สภาพแวดล้อม 2. ผู้คน 3. เวลา 4. คำพูด และ 5 ความคิด เขาได้ยกตัวอย่างกรณีของนักกีฬาทีมชาติเกาหลีใต้คนหนึ่ง ชื่อซอนฮึงมิน ซึ่งเป็นนักกีฬาฟุตบอล เขาบอกว่าซอนฮึงมินนั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้บุคลิกภาพที่มีความนอบน้อม ซึ่งเขาเติบโตมาภายใต้การอบรมอย่างเข้มงวดจากผู้เป็นพ่อ หลายคนก็เชื่อว่าศักยภาพและความสำเร็จนั้นมาจากการอบรมอย่างเข้มงวดของผู้เป็นพ่อนั่นเอง โดยครั้งหนึ่งผู้เป็นพ่อของซอนฮึงมินได้บอกว่า ถ้าไม่เคารพนักกีฬาฝั่งตรงข้าม ชัยชนะทั้งหมดก็ไร้ความหมาย เพราะนักกีฬาฟุตบอลควรมีความสุขเวลาอยู่ในสนาม เขาบอกว่าไม่มีอะไรที่จะลดคุณค่าของใครคนหนึ่งได้รวดเร็วเท่าการลืมตัว เช่นเดียวกันครับ กรณีในชีวิตของเรานะครับที่อาจจะประสบความสำเร็จขึ้นในสักวันหนึ่ง เช่นได้เลื่อนระดับขึ้นเป็นหัวหน้า บุคคลที่ให้คุณค่าในตำแหน่งหัวหน้าของเราก็คือลูกน้อง ดังนั้นลูกน้องจึงมีความสำคัญ บุคคลรอบข้างจึงมีความสำคัญต่อความสำเร็จ แล้วก็คุณค่าของตำแหน่งหัวหน้าของเรานะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องขอบคุณทุกวันก็คือ การขอบคุณลูกน้อง การขอบคุณบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคุณค่าของการเป็นหัวหน้าของเรา ขอบคุณพวกเขาทุกวัน ส่งต่อความสุขทุกวัน